ส่งสินค้าไปขายจีนยังไงแต่โดนโกง3ล้าน คืออย่างที่บอกตอนแรกก็คือบริษัทเริ่มตั้งแต่ปี 2018 ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็สนใจที่จะไปจีน แคทก็ตั้งแต่เปิดมา 2018 จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ 6-7 ปีแล้วก็คือไปกับกรมส่งออกทั้งสิ้นนะคะ คือแคทเนี่ยจะมีไปทั้งฟิลิปปินส์นะคะ ไป เวียดนามเนี่ยจะไปที่โฮจิมินห์ก่อน อันนี้ก็เป็นบูธของกรมส่งออกโดยทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็มีลูกค้าสนใจนะคะ ที่จีนก็ไป 2 งานนะคะ ในปี 2018 แล้วคราวนี้พอเรากลับมาเนี่ย มีลูกค้าที่แบบว่า ทักในแอปเขียวของจีนนะคะ ต้องการจะสั่งสินค้านะอะไรอย่างเงี้ย แต่คือตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้เรื่องแบบว่า ส่งสินค้าไปจีนยังไง หรือต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือการที่เราไม่รู้แล้วเราก็ค่อนข้างจะเสี่ยงเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะโดนมิจฉาชีพหรือใครหลอกเราก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็น จุดอ่อนของ แบรนด์หลายๆคนที่เป็นทั้งแบรนด์ใหม่ๆ ยิ่งเป็นแบรนด์ใหม่ๆด้วย ยิ่งแบบว่า อยากจะ เข้าไปลองตลาดจีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือตอนนั้นคือเราก็แบบว่าเอ้ยลูกค้าเขามาสั่งสินค้าเรา แต่ว่าปริมาณการส่งคือมันไม่ได้เยอะอะค่ะ แล้วตอนนั้นเรายังไม่มีอย.จีน และเราไม่มีความรู้เรื่องอย.จีนเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนนั้นเราไม่มีอย.จีน แล้วก็ เราก็ search หาใน อากูอะค่ะว่า ขนส่งไปที่จีนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือส่งไปยังไง ส่งแบบไม่มีอย.ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันเป็นลักษณะแบบว่าถ้าส่งปริมาณที่แบบไม่เยอะอะไรเงี้ย มันก็ส่งไปได้ เราก็ไปเจอกับบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาคือซึ่งตอนแรกเราเข้าใจคิดว่าเขาเป็นบริษัทขนส่ง ปรากฏว่าพอไปถึงแล้ว มันไม่ใช่ แล้วคราวนี้คือตอนที่เราส่งไปกับเขาเนี่ยก็คือ มันก็ผ่านไปได้ด้วยดี คราวนี้เนี่ยเขาก็ เหมือนเห็นว่าเราเนี่ย เอ้ยขายเหมือนแบบมีสินค้าขายแล้วคนจีนชอบ แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า น่าจะเพิ่งเปิดตลาดใหม่ๆกับผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะไปจีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบว่า หาลูกค้าเรื่อยๆ คือเขาก็จะมีโพสต์ในแอปฟ้า ในเพจฟ้าของเขา ว่า ถ้าคนสนใจที่แบบอยากจะไปเปิดตลาดที่จีนก็สามารถแบบ ไปร่วมกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย คือสรุป เขาก็บอกว่าเขาสนใจสินค้าของเรา เราก็ ไปร่วมจอยกับเขา ซึ่งเขาก็บอกว่า สนใจสินค้าเราแต่ไม่ต้องมีอย.ก็ได้นะไปขายได้คือลักษณะการขายที่จีนนะคะมันจะมีลักษณะการขายที่เป็นแบบว่า เรียกว่า cross border cross border เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นการแบบ บริษัท สมมุติว่ามีบริษัทบริษัทหนึ่งที่จีนเขาจด การค้าก็คือมันเป็นการค้าที่แบบว่าลักษณะการ cross border โดยที่ไม่ต้องมีอย.เขาก็สามารถ ขายได้ก่อนหน้านี้มันก็จะมี บริษัทที่จีนบริษัทหนึ่งที่เขาเอาของเราไปขายใน เถาเป่า ซึ่งปกติเนี่ยเถาเป่าที่มอจะต้องมีอย.ที่จีนแต่ว่าของเราเนี่ยไม่มี แต่บริษัทเนี้ยเหมือนเขาเป็นบริษัทที่เขาจดแบบว่าเป็น cross border เขาก็จะสามารถเอาสินค้าของเราไปขายได้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคราวนี้ น้องคนนี้เขาก็บอกว่า สินค้าของเราเนี่ย น่าจะไปได้นะ คือเขาดูไม่ใช่คนที่แบบ จะมาหลอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีแบรนด์ที่เป็นแบบ แบรนด์ ดาราก็เข้ามาจอยกับเขาด้วยคือลักษณะการจอยกับเขาเนี่ยก็คือเขามาบอกว่า ของ สินค้าของพี่เนี่ยดีนะ หนูอยากเอาไปขายที่จีนก็ขายแบบไม่ต้องมีอย.แต่คือเราต้องผลิตสินค้าให้เขาก่อน ซึ่ง ก็ สินค้าตัวหนึ่ง SKU หนึ่งก็ SKU ก็คือเรียกเป็นไอเทมตัวหนึ่งใช่ไหมคะสินค้าตัวหนึ่งอย่างเช่นแชมพูอะไรเงี้ยแชมพู อันนี้ก็ประมาณ 1,000 ชิ้นอะไรประมาณเนี้ยของแคทก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มูลค่าที่เป็นราคาปลีกนะคะไม่ใช่ต้นทุน ราคาปลีกทั้งหมดเนี่ยประมาณ3ล้านบาท ซึ่งเราก็ไปส่ง กับให้เขาคือตอนที่เราไปส่งอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเราทำไมถึงเชื่อใจเขาทำไมถึงส่งสินค้าให้เขาเลยอะไรเงี้ยคือก็อย่างที่บอกอะค่ะมีทั้งแบรนด์ดาราแบรนด์ของดารา แบรนด์ชื่อดังที่แบบว่าติดโฆษณาที่บิลบอร์ดแบบเยอะแยะมากมายในประเทศไทยเลยในกรุงเทพอะไรเงี้ย มีแบรนด์อาจจะมีแบรนด์อื่นๆที่เราไม่รู้จักแต่ก็คือ มีหลายคนมีหลายแบรนด์มีหลายบริษัท ไปพร้อมๆกันแล้วก็คือตอนช่วงที่ ปี 2019 นะคะก็เป็น ปลายปีอะค่ะก็คือเป็นตอนที่เรา ไปเจอรวมกันที่บริษัทบริษัทหนึ่งคือของเราอะสินค้าเราเนี่ยมันไม่ได้แบบเต็มตู้คอนเทนเนอร์ของเราก็เลยใส่รถเราแล้วก็ขนไป ที่โรงงานนั้นโรงงานนั้นเนี่ย สินค้าเขาเยอะเพราะฉะนั้นตู้คอนเทนเนอร์ก็คือไปที่นั่น จุดนัดพบก็คือที่นั่น แล้วก็วันนั้นก็มีแบบว่าทำคอนเทนต์กันหมายถึงว่าตัวน้องเขาให้เราทำคอนเทนต์พี่ๆคนอื่น สินค้าตัวอื่นแบรนด์อื่นๆพี่ที่เป็นดาราก็ไป เราก็เจอ พี่อีกคนก็เป็น เป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงอะไรแบบนี้แต่ว่าพี่เขาไม่ได้ไปแต่ว่าแบรนด์เขาก็คือ โดนเหมือนกัน ก็คือมูลค่าสินค้าทั้งหมดเนี่ย3 ล้านบาทของคนอื่นก็ประมาณนี้แต่ของพี่ๆคนท่านอื่นเนี่ยอาจจะเป็น เกือบ10 ล้าน ของเขาเนี่ยไม่ใช่เสียแค่ตัว สินค้านะ คือเขาเนี่ยจะไปเยอะกว่าอย่างอื่นอีกเยอะเลยเรารู้สึกผิดหวังที่เขาแบบเข้ามา ให้ความหวังกับเราแล้วเราก็ เหมือนเชื่อเขาอะเราเชื่อเขาอย่างสนิทใจนะเราก็โลภว่าอยากจะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปขายที่จีนเพราะว่าเรามองว่าเราอยากไปขายที่จีนอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เห็นช่องที่เขาเหมือนหยิบยื่นโอกาสมาเขาก็บอกว่ามีบริษัทที่จีนที่เป็น cross border เนี่ย เอาสินค้าเข้าซึ่งปกติเวลาสินค้าเข้าจีนถ้าเป็นจำนวนมหาศาลเยอะๆมันต้องมีอย.แล้วก็มีพวกเอกสาร ต่างๆมากมายเราก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างไว้ใจมากๆค่ะก็โดนท่านอื่นก็โดนไปด้วยคราวนี้พอส่งของไปปุ๊บ เขาก็มันกลายเป็นแบบว่าตอนแรกเขาก็บอกว่าอาจจะมีแบบทำสตูไลฟ์ TikTok โตอินที่จีนอะไรเงี้ย ไปไปมาๆก็ ไม่ได้ไลฟ์ แล้วก็ไม่ได้ขายคือก็ผัดไปเรื่อยๆน้องเขาก็จะพูดแบบว่า ผัดไปเรื่อยๆว่าแบบ ช่วงนี้มัน ยังขายไม่ได้ยังอย่างงู้นอย่างงี้คือจำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไรบ้างแต่คือแบบ มันมีข้อแบบ ข้ออ้างไปเรื่อยๆอะค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราแบบ เราก็เริ่มแบบตะหงิดตะหงิดแล้วนะแต่ก็คือ เรายังไม่ได้ไปคุยส่วนตัวกับแบรนด์อื่นๆนะคะคือเราจะ ไม่ก้าวล่วง กันและกันเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกันเราก็รู้จักแค่น้องที่เป็นเจ้าของบริษัทที่พาเราไปจีนคนนี้เนี่ยแหละ นะคะตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่ นะคะเขาก็ยังทำอยู่เขาก็ยัง มีลูกค้าใหม่ๆ ก็ไปโยกจาก โกดังนี้ไปโกดังนู้นไปขายตรงนู้นก็ ขายไม่ได้ มันมีข้ออ้างมากมายแบบมหาศาล แล้วเขาก็ลงเอยด้วยคำว่ามันต้องมีอย.ค่ะอะไรเงี้ย เราก็แบบอ้าวต้องมีอย.ในตอนแรกบอกไม่มีเราก็ต้องแก้ปัญหาทีละอย่างทีละอย่างว่า เราจะต้องแก้สถานการณ์ตอนนี้ว่ายังไงคือเขาบอกว่าไม่มีอย.ใช่ไหมพอไม่มีอย.เนี่ยก็ต้องทำไงก็ต้องทำอย.
ค่าอย.ที่เขาบอกเราอย.เครื่องสำอางในจีนนะคะ ก็คือเขาจะเรียกว่า NMPA นะคะ คือตอนนี้แคทก็จะมีเพื่อนที่ทำอย.ให้ ก็คือเราไปหาเอาเองเลย คือตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะทำให้ แล้วเขาเรียกค่าอย.มาประมาณ 200,000 บาท ซึ่งก็สูง แต่มันเป็นอะไรที่เราเคยได้ยินมาว่า อย.จีนเนี่ยมันแพงนะ อะไรเงี้ย เราก็แบบ งั้นก็รอสักพักหนึ่งละกัน คือเรายังไม่มีเงินที่จะแบบไปลงทุนส่วนนั้น เพราะว่าเราต้องเอามาจ่ายค่าของ เพราะเราลงทุนไปแล้วกับค่าของ ที่แบบ หลักล้านอะไรอย่างเงี้ย คือลงทุนไปแล้วอ่ะ มันก็ค่อนข้างเยอะ แล้วคราวนี้เนี่ย เขาก็ไปๆมาๆ เขาก็บอกว่า เขาก็จะอยากแบบ จอยกับเราว่า เหมือนเป็น partner คือตอนแรกเนี่ยเขาก็ จะขอแบ่งเป็น 30% จากกำไรนะคะ แต่คราวนี้เนี่ย พอตอนที่แบบ เขามาขอว่าจะต้องมีอย.จะต้องจดอย. อย. 200,000 บาทเนี่ย เขาก็ บอกว่างั้นเดี๋ยวหนูออกค่าอย.ให้พี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูทำแชมพูก่อน เพราะว่า แชมพูน่าจะไปได้ดีอะไรเงี้ย อันนี้คือเขาก็คาดการณ์ของเขา เราก็แบบว่า เออ โอเค เป็น partner กัน เป็นหุ้นส่วนกัน แบบหุ้นส่วนว่าแบบจะแบ่ง 50-50 นะคะ ก็คือหมายถึงว่า อ่ะ เดี๋ยวเขาออกค่าอย.ตัวนี้ไป เขาออก 200,000 เดี๋ยวเราออกอีกตัว คือเราออก 200,000 อะไรอย่างนี้ สรุปก็คือ ในส่วนของแชมพู เขาก็ดำเนินการ ทำอย.ให้เรา อันนี้เขาบอกนะคะ ว่าเขาก็ดำเนินการทำอย.ให้เรา แล้วระยะเวลาที่ทำอย.ของเขาเนี่ย เขาบอกว่า 2 ปี ซึ่งแบบ อุ๊ย ทำไมมันนาน ตอนนั้นเราไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้น เขาบอกว่าเขาทำไปแล้ว คราวนี้เนี่ยเราก็ งั้นเดี๋ยวพี่ทำอีกตัวหนึ่งละกัน เป็นครีมหมักผม ของแบรนด์นี่แหละ Ryuk Meringue ก็ทำตัวครีมหมักผมไป เราก็จ่ายเงินให้เขาไปปุ๊บ 200,000 จ่ายเข้าบริษัทเขานะคะ บริษัทเขาในไทยก็เป็นคนจัดการ มันจะมีงานออกบูธที่ประเทศจีน ที่แบบว่าที่เซี่ยงไฮ้ คราวนี้เนี่ยแคทก็สมัคร กับ Organize ในไทย แล้วก็ เวลาเราไปซื้อบูธที่จีนนะคะ ก็จะมีงบให้ 200,000 บาท แต่คือเราต้องออกเงินก่อนนะ อันนี้อีกเรื่องนึงนะคะ อันนี้เป็นงบที่ได้จากSME Proactive อันนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ ของกรมส่งออกนะคะ ของ DITP นะคะ อันเนี้ยแคทก็ไปสมัคร ค่าบูธมันประมาณ 150,000 160,000 ก็คือเราก็จะได้แค่ค่าบูธใช่ไหมคะไม่เกิน 200,000 บาท เราก็ออกไปก่อนแล้วก็ น้องคนนี้เขาก็มีเพื่อนที่เป็นคนจีน ที่สามารถพูดไทยได้ คนนี้เขาก็คุยกับเรา ตั้งแต่แรกๆเลยก็กลายเป็นเราก็เป็นเพื่อนเขา เหมือนก็สนิทกันแล้วหลายๆอย่างเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเงี้ย เราก็กลายเป็นคุยกับเขามากกว่าน้องผู้หญิงคนไทย คือเราต้องแยกกันว่าแบบ มันคนละคนนะคะ แต่ที่เล่าเกริ่นมาก็คือเราไปงานที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมคะ เราต้องออกค่าบูธก่อน 150,000 ก่อนที่เราจะไปเบิกกับ กรมส่งออก ปรากฏว่า เราเบิกไม่ได้ คือปีนั้นเนี่ย เป็นเดือนแรกที่ จีนเพิ่งเปิด ประเทศเพิ่งให้คนต่างชาติเข้าไปที่จีนได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ก็เรายังไม่ได้ไปด้วยเราก็ให้เพื่อนคนนี้เราไปคือก่อนหน้านี้มันจะมีงานก่อนหน้านี้ที่กวางโจว งานที่กวางโจวก็คือเพื่อนคนนี้เขาก็ไปให้เหมือนเป็นตัวแทนเขาอ่ะเป็นตัวแทนของแบรนด์จีนของเราเลย ซึ่งงานที่เซี่ยงไฮ้อะค่ะ เขาเนี่ย ไปให้ใช่ไหมคะแล้วสรุปว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ คือปกติเนี่ยเขาก็จะไปเยี่ยมชมบูธอยู่แล้วเวลามีงานเจ้าหน้าที่จาก DITP นะคะที่ประจำณเมืองนั้นๆที่เซี่ยงไฮ้นะคะเขาก็ไปดูแล้วเขาก็ไปถ่ายรูป เขาเอารูปอันเนี้ยส่งมาบอกเราในอีเมลว่าคุณทำละเมิด ผิดกฎ เพราะว่าคุณส่งไปว่า คุณจะเอาแบรนด์เฉพาะแบรนด์ Look and Meringue หรือว่า R&M เนี่ยไปออกบูธเท่านั้นแต่ทำไมมีแบรนด์อื่น ซึ่งแคทเห็นรูปตอนแรกแล้วแบบงงมากว่าแบบ แบรนด์อะไรอ่ะทำไมอ่ะมาจากไหนพอถามเพื่อนเราที่เป็น คนจีนที่พูดไทยได้อ่ะ ก็แบบ โทรคุยเลยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีแบรนด์นี้เขาก็บอกว่า ก็ น้องผู้หญิงคนนั้นนะคะ น้องผู้หญิงคนไทยคนนั้นแหละ เขาไปเอาแบรนด์ของคนอื่นนะคะ ให้ ฝากให้เพื่อนเราที่คือเขารู้จักกันนะคะเอาไปวางที่บูธของเรา แล้วก็ถ่ายรูป และจะเอารูปอันนั้นไปทำอะไรเราก็ไม่รู้ แต่มันไม่ใช่บูธของแบรนด์นี้ไงแล้วอันเนี้ยมันเป็นบูธของเราแล้วเราเสียเงิน มันเป็นภายใต้บริษัทของเราคือแบบ เฮ้ยแล้วเราโดนแบบว่าเจ้าหน้าที่มาเห็นพอดีว่าแบบเราทำผิดกฎ เราเบิกเงินไม่ได้ มันแสนกว่าบาทมันก็เยอะนะแล้ว ก่อนหน้านั้นคือเราทำอย.ไปแล้วนะอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าเสีย200,000น่ะ มันกลายเป็นแบบว่า เราก็เริ่มไม่ค่อยไว้ใจอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านั้น เราก็ให้เพื่อนผู้ชายคนเนี้ยไปหา บริษัทอย.ด้วย เขาไปหาด้วยเราไปหาด้วย แล้วเราก็ไปเจอเพื่อนเรา ที่ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนเราแล้วที่ทำอย.อยู่ แต่จริงๆค่าอย.ประมาณ 70,000 บาท 80,000 บาท แล้วแต่ มันไม่ถึงแสน แต่เขา บอกเรา200,000เขาเอาตังค์ คือเขาเอาตังค์ไป200,000เนี่ยเหมือนเขาเอาไปทำตัวอย.2ตัวเลยอะทั้งแชมพูทั้งครีมหมักอะ คราวนี้เนี่ยมันกลายเป็นแบบว่าเราก็แบบรู้สึกเฟลมากว่าแบบ ทำไมน้องเขา เป็นอย่างนี้อะ ทำไมน้องเขามาหลอกเราอะแบบ ทำไมไม่พูดกันตรงๆแล้ว มาเอาสัดส่วนเปอร์เซ็นต์อะไรเยอะแยะแบบ 50-50เราเป็นหุ้นส่วนกันนะอย่างงู้นอย่างงี้ พี่จะขายดีนะอย่างงู้นอย่างงี้คือแบบให้ความหวังเราทุกอย่าง เราก็เสียใจเสียใจมาก เรื่องของอย.จีนนะคะมันมีข้อซับซ้อนอย่างหนึ่งนะคะก็คือการที่เราจะไปจดอย.จีนที่เป็นเครื่องสำอางนะคะแคทจะรู้เฉพาะ detail ของเรื่องเครื่องสำอาง จะต้องมีบริษัทที่จีน นะคะคือเราจะสังเกตไหมเวลาแบบว่า ฉลากอะค่ะ ตรงเนี้ย ฉลากที่แบบว่าถ้ามันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมอันนี้ถ้าเป็นแบบสติกเกอร์อันนี้นะคะแบบภาษาจีนแบบเนี้ย มันก็จะต้องมีชื่อบริษัทนำเข้า ว่าเป็นบริษัท จีน WTK จีน WTK China Cosmetic อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่าง ชื่อบริษัทแคทเนี่ยแคทจำไม่ได้แล้วแต่ว่าอยู่ที่เทียนจินตอนนี้แคทจดบริษัทแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมถึงจดบริษัทเองแล้วคืออย่างที่บอกอะค่ะว่าตอนเราจดอย.เนี่ย เราจะต้องมีชื่อบริษัท ที่คล้ายๆกับ เหมือนนำเข้าให้เราอะไรเงี้ยแคทก็เลยตัดสินใจว่า ก็ต้องจดบริษัทเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยที่จะทำอย.เองอ่ะพอไปรู้ราคาใช่ไหมคะ 60,000 ถึง 80,000 บาทรู้ราคาแล้วเนี่ย แล้วก็ช็อกอยู่เนี่ยก็เลยแบบ อ้าวแล้วแสดงว่าบริษัทคือสินค้าที่เป็น2ตัวค่ะที่เป็นแชมพูกับครีมหมักอ่ะ ก็คือผ่านไป2ปีแล้วเนาะ สินค้าก็ออกมาแล้วแล้วก็อย.ก็ออกมาแล้วทั้ง2ตัวทั้งแชมพูแล้วก็ครีมหมักแต่ว่าชื่อบริษัทที่ นำเข้าให้เราเนี่ยเป็นบริษัทของ คนรู้จักของน้องคนนั้น บริษัทนี้อยู่ที่ EU โดยปกติเวลาจะนำเข้าอะไรสินค้ามาที่จีนเนี่ยทางบริษัท ทางชื่อที่เป็นชื่อผู้นำเข้าให้เราเนี่ย ที่จดเป็นอย.เราเขาจะต้องเป็นคน approve เขาจะต้องเป็นคนอนุมัติว่าให้สินค้าเราเอาเข้าไป ในขายในประเทศจีนไหมอย่างสมมติ เรื่องอย.เนี่ย ได้แล้ว แชมพูกับครีมหมักได้แล้ว2ตัว แต่ชื่อผู้นำเข้าเป็นชื่อบริษัทที่ EU เขา ถ้าเกิดว่าแคทเนี่ย ได้ตัวแทนจำหน่ายจากคนอื่นมาแล้วเขาสั่งสินค้าเราจริง แล้วถ้าเขาออเดอร์เรามาจริง ถ้าเขาไม่คนที่บริษัท EU ไม่อนุมัติสินค้านำเข้าอ่ะแคทจะทำยังไงใช่ไหม แคทก็แบบ วิตายแล้ว น้องคนนี้เขาเป็นมิตรกับเราไปแล้วอ่ะ เป็นมิตรจี้กับเราไปแล้วอ่ะแคทก็เลยแบบ งั้นฉันต้องจดบริษัทเอง แล้วอีกอย่างคือการจดอย.ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้คิดว่าจะจด บริษัทเอง มันมี คนทำอย.เจ้าหนึ่งก่อนที่แคทจะมาเจอเพื่อนที่เป็นบริษัทอย.เนี่ยคนทำอย.เจ้าหนึ่งเขาบอกว่าเขามีบริษัท ให้เช่า เหมือนเอาเป็นชื่อให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคิดอยู่ในเรทประมาณ 3,600 หยวนต่อปีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรทมาตรฐาน ราคาก็ไม่ได้แพงตอนหนึ่ง SKU นะคะตอนหนึ่งสินค้านะคะ การเปิดบริษัทนะคะที่จีนเนี่ยมันจะต้องมีที่อยู่ใช่ไหมคะก็คล้ายๆบ้านเรา จะต้องมีที่อยู่มีคล้ายๆแบบ ออฟฟิศ มีออฟฟิศมีแบบว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ มีอุปกรณ์ ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะส่งเป็นรูปถ่ายหรืออะไรเงี้ยแต่ที่จีนเนี่ยเขาจะไปดูเลยแต่คือเราเสียเป็นค่าเช่านะรายปี เนี่ยแค่เสียค่าเช่า ที่ออฟฟิศที่นู่นรายปีเสียค่าบัญชีรายปีเพราะว่าเราต้องเช่า เราต้องให้บัญชีทำการจดบริษัทต้องเสียค่าบัญชีแล้วก็ ต้องมี book bank ด้วย book bank ก็คือเป็นชื่อแคทคือสรุปว่าจดบริษัทที่จีนเนี่ย แคท 51% แล้วแฟนแคท 49% ก็คือเป็นคนไทย 100% นะคะที่นู่นก็คือ เป็นบริษัท ที่อยู่ที่เทียนจินนะคะ ใช้ที่อยู่ที่นู่น เพราะว่าเป็นบ้านของผู้ช่วยแคทตอนนี้ด้วย คือเขาเป็นคนดูแล ทุกอย่างให้ คราวนี้เนี่ย อย่างที่บอกอะค่ะ พอตัวแชมพูกับตัวครีมหมัก มันเป็นชื่อของบริษัท คนที่น้องมิตรคนนั้น ใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่อนุมัติให้เรา เราก็เอาเข้าไม่ได้ แคทก็เลย อ่ะ งั้นคุณ เอาสินค้าของแบรนด์อะไรไม่รู้มาให้ เพื่อนเราเนี่ยถ่ายรูปในบูธ แล้วคุณเอารูปนี้ไปทำอะไรไม่รู้ แล้วเจ้าหน้าที่ SME Proactive มาเจอว่าเราทำผิดกฎ เขา ไม่ให้เราเบิกไม่ได้ เพราะว่าผิดกฎ นะคะ อันนี้แคทเข้าใจจริงๆ คือ หน้าหงายเหมือนกันอะว่าแบบ เราทำผิดกฎอะ เราก็เลยบอกน้องผู้หญิงคนนี้ไปว่า งั้น ฉันขอ คล้ายๆกับ โอนจากบริษัทอันนั้นอะบริษัท EU อันนั้นนะคะ มาเป็นบริษัทของฉัน ที่อยู่ที่เทียนจิน โดยที่ คือปกติเขาก็บอกเลยนะ น้องคนนั้นนะน้องผู้หญิงมิจจี้คนนั้นนะเขาก็บอกเลยว่า ปกติมันหลายแสนนะคะพี่ถ้าแบบจะมาเปลี่ยนแบบเนี้ยคือเราแบบ โอ้โห จะเก็บดิฉันทุกเม็ดเลยค่ะ คือก็บอกเขาไปว่าไม่อย่างงั้นถ้าคุณคิดเงินฉัน ฉันก็ขอคิดเงินที่คุณเอาแบรนด์อื่นมาวางจนฉันไม่ได้ค่าบูธคืนละกัน สรุปก็คือ เขาก็ยอมที่จะให้โอนจากบริษัท เดิมที่เป็นบริษัท EU มาเป็นบริษัทของแคทที่อยู่ที่จีน ตอนนี้นะคะ แต่ว่าการโอนเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่ก็เกือบแสนเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ย แคทก็ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรจากเขา แคทก็ให้ทางเพื่อนแคทที่ทำอย.เนี่ยเป็นคนจัดการ ก็คือเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้นไป คือแบบ จะได้จบๆไปอ่ะ คือเอาเข้าบริษัทเราอ่ะดีที่สุดคือหายห่วง แล้วมันจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งกังวลทีหลังว่าถ้าเกิดเราได้ออเดอร์ลูกค้ามาแล้วแบบ เขาไม่อนุมัติเขาหมั่นไส้เราขึ้นมาแล้วเราไม่ได้เราจะแบบซวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือเขาก็ทำเราเจ็บแสบเหมือนกันอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบ เราก็ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกันละกันนะ แต่ก็อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง นะคะ